สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่วงเทศกาลแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะครับ เรามาชมดอกกุหลาบสวยๆกันครับ ที่เห็นนี้จะเป็นดอกกุหลาบแห้งนะครับนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ อันนี้จากของจีน ดอกกุหลาบที่ทำสีแบบนี้จะเป็นดอกสดนะครับ ผ่านกระบวนการทำสี จากสภาพที่เห็นน่าจะเป็นการดูดสี แล้วมาทำแห้งนะครับ สตาฟแห้ง อันนี้เป็นดอกกุหลาบจริงๆนะครับ ไม่ใช่ดอกกุหลาบพลาสติกหรือดอกผ้านะครับ ลักษณะก็จะแห้งแล้วก็อยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้เป็นปีๆเลยครับ เวลาจับนี้จะมีความนิ่มนะครับ นิ่มยืดหยุ่นเหมือนของสดเลยครับ แต่ว่าอยู่ได้นานเป็นปีเลย การนำไปใช้ก็จะใช้ประดับใส่กล่องให้คู่รักแฟนในวันเทศกาลแห่งความรักวันวาเลนไทน์นี้ครับ ที่นิยมกันมาก สีแตกต่างกันไปก็ตามความหมายของสีนะครับ วันนี้เราจะมาบอกความหมายของสีกันครับ อย่างสีแดงนะครับ สีแดงก็จะมีความหมายว่าบอกรักตกหลุมรัก รักที่ลึกซึ้ง รักไม่มีวันจืดจางนะครับ สีเขียวมอบให้ด้วยความห่วงใยต่อสุขภาพ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็จะมอบด้วยสีเขียว สีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้านะครับ แทนความรักที่มั่นคง รักหนักแน่น สีม่วงก็จะเป็นรักแรกพบ รักเริ่มต้นแห่งรัก สีเหลืองก็จะเป็นรักแบบห่วงใยนะครับ รักแบบมิตรภาพ สีขาวก็ความรักที่บริสุทธิ์ รักจากใจ รักจริงใจ สีชมพูก็เป็นรักที่แสนหวาน รักโรแมนติก แล้วก็สีส้ม ความรักที่มั่นคง รักมากกว่าเดิม สีสุดท้ายก็สีดำนะครับ รักตลอดไป ความรักอันเป็นนิรันดร์ก็จะมอบสีดำ ส่วนที่หลักๆก็จะมอบสีแดงเนี่ยที่เยอะๆนะครับ ก็จะให้สีแดงกัน ส่วนมากก็สีแดงก็จะเป็นดอกไม้สด แต่นี่ก็มีสีแดงที่เป็นดอกแห้งก็มีนะครับ แบบนี้ ไปใส่กล่อง บรรจุใส่กล่อง อันนี้มันจะเป็นแพ็คมานะครับ แพ็คหนึ่งหกดอก เมื่อนำไปใช้ก็จะใช้แบบดอกเดียว แล้วก็จัดเป็นใส่ดอกไม้แห้งอย่างอื่นประกอบเป็นกล่อง ก็เป็นที่นิยมนะครับ วันนี้เราเห็นนำมาให้ชมกันครับ ดอกไม้ดูดสีนี้ของไทยดูดได้นะครับ ในในเทศในเทศกาลนี้ของคนไทยก็ดูดได้ แต่ว่าดูดแล้วมาสตาฟแบบนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับ มีแต่ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนำมาจากทางฮอลแลนด์ก็มีนะครับ แต่อันนี้เป็นของจีนนะครับ ถ้าเป็นของฮอลแลนด์ทางยุโรปเข้ามาก็จะแพง ก็นำมาให้ชมกันครับในเทศกาลแห่งความรักวันวาเลนไทน์ ท่านชอบสีใดต้องการสีใดนำไปให้คนรักก็เลือกตามความหมายได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ